บักแดน เฮ้ย นี่รถใครมาครับ เอาไปดูครับว่าใครมา ใครมาเด่น ฮะ ใคร ปวดหัวเลยป๋า ปวดหัวเลยป๋า เอา ยกมาทั้งหมดเลยอย่างนี้นะ
โอ้ ป๋าเราแกแบกแล่นอ้อมโคกลุงหัน
โอ้
บ่ได้ใส่แมคโครเลยบ่ ดันเลยบ่มอง
ยกคนละฝั่งยกใส่บ่าแก แกแบกเอานั่นน่ะ
รอยแมคโครเดินออกอยู่
ไม่ แมคโครเอามายื่นขึ้นเกาะโซ่เฉย
ๆ อุ้ย ปวดหัวเลยป๋า <laughs> ไม่ไปทำอะไรนี่ เอาเครื่องนี้ไปใส่คันสีขาว
ใส่รถดำ ใส่รถดำ
ฮะ
โยม ใส่รถดำ
ผมใส่รถดำ
นี่ใส่รถอะไรน่ะ ใส่รถเก๋ง
วะ
ตัวแรง
แต่น้ำมันมีสอง
แต่เครื่อง
ครับ
แต่เครื่องนี้หนักกว่ารถคัน
มาถ่ายหาเงิน
อ้าว มาไม่ได้บ่ ฮะ
ไม่มีวัยรุ่นแน่อยู่นี่
ก็มาถ่ายคนแก่เนาะ
เมียเกิ
<laughs> ดูเย่ง
จักโลนี่
ยกล้อเลยวะ
เฮียเกิดจักโลนี่
มื้อนี้ได้กรีดยางมื้อนี้
บ่
สิมารับจ้างกรีดเดี๋ยวนี้ บ่มีงานเฮ็ดนะ
เฮียเกิดจักโล
ปิดหน้า ปิดตา ทำไมวันนี้เมียปล่อยให้ออกมาข้างนอก
ฮะ
ทำไมวันนี้เมียปล่อย
หนีมาหรอก
นี่ต้องอยู่คนเดียวคนเดียวแบบนี้นี่ ไปไหนไม่มีใครตามเลย
ชิวเด็
เออ
รู้ได้ยังไง รู้ได้ยังไง
รู้
ไปผู้เดียวเด็
เออ
ไม่มีไผเลย
รู้ได้ยังไง
ไม่เหมือนพี่หรอก แอบซุ่มเด็กไว้เยอะอย่างนี้เลย เมียเริ่มไม่ปล่อยแล้ว พี่ของดีอะไรขอหน่อยวะ
เยอะแยะ
ซุ่มเด็กไว้เยอะ
อย่างของดีเลยนะ
เนอะ
นี่ ให้ของดีไปเองคอยดูแล้วกัน
หนีซะ ของดีสัปเหร่อใช้ไม่ได้ครับ หนีแล้ว หนีแล้วไปหนึ่งครับ
ไม่ ไม่ ให้นี่คนใหม่นี่ คนใหม่นี่ คอยดู คอยดู คอยดู
เออ
ได้จะบอก จริงบ่ จริงบ่
ไปเลยเจ้า
ได้ของนี้นี่ไปปุ๊บ เคลียร์เอาตามทางได้เลยใช่ไหม
ได้เลย ให้เมียเองปะก่อนคนนี้ แล้วให้ของดีไป
อ๋อ เฮ้ย กลับบ้านไป
เดี๋ยว
เลือกเอาเลย อันนี้ยังเลือกได้อ่ะ ดีนะไปซื้อในเซเว่นน่ะ
เออ
แม่นมาละ ของดีเจ้าเลย พูดฮอดใส่พูดนี่
โอ้ย นาน ก็แบบไหนบ้าน
อย่าฟาดหัวกัน
แบบไหนอีก
พ่อแม่แล้วเฮีย
ได้ของดีจากสัปเหร่อไปครับ ตอนนี้ก็ตีนเขียวเลยครับ ฮะ
เอ็งลองขับรถเกี่ยว สป. ดูไหม
ไม่
เอ็งลองดูไหม
ขับไม่ได้หรอก
ขับไม่เป็น
ลงแล้ว
ทดลองก่อนเนาะ
ฮะ ทดลองก่อน ทดลองก่อน
ว่าไม่เอาหลวดไป
บ่ เอาตัวลงมา
เออ ครับ คลิปนี้เอาแค่นี้แหละครับขอบคุณมากครับ
ครับ ว้าว มึนมากเลยครับ
แล้วก็ไม่ต้อง
เอ็งรีบหยุดถ่ายนี่จะได้ถามนี่
ถามอะไร
มีแนวสิถามอยู่หั่นละไหม
ไม่ต้องถามผมหรอก ผมจะกลับแล้ว ถ่ายคลิปเดียวดูกลับเลยอ่ะ
คุ้มค่าน้ำมันรถไหมเอ็งมาน่ะ
ผมไม่ได้เสียดายหรอก แค่แม็กบอกว่าอยากเห็นผมก็มาแล้ว เฮ้ย
โอ้โห เหยียบอีก
ผมแค่ เขาแค่บอกว่าอยากเจออะ นนท์เจริญแค่ปากซอย
ไม่ไปหาผม ไปถึงละหานทรายแล้ว
ไม่รู้เนาะ ไปรถเขา ไปรถเขา นี่ครับ เมียไม่ให้เข้าบ้านครับ <laughs> ลงทุนเอาให้คอขึ้นเลยครับ ปวดหัวเลยป๋า <laughs> ขอถามความรู้สึกหนะครับ อยู่คนเดียวเป็นไงบ้างครับ
อยู่ผู้เดียวเนาะ
นี่ครับ ดูไว้ครับ วัยรุ่นตำหมอยครับ นี่อยู่คนเดียวเหมือนพี่เกอร์นี่ หาสอยตามแถวประโคนชัยอะไรอย่างเงี้ย
ไปป่านะ
ฮะ
ไปกระโดนเลย
ไปกระโดนเลย
โดนซ้อมเลย กลับบ้านไป เข้าบ้านเกินเวลาเนาะ ตอกบัตร ตอกบัตร
ตอกบัตรด้วยเหรอ
ใช่
พี่โดม ตอนไหนจะได้เลิกเกี่ยว เลิกทำรถเกี่ยว
ไปดูแล้ววันนี้ ก็รออีกเดือนหนึ่ง
ฮะ รอแค่เทรลเลอร์บ่ เทรลเลอร์ใคร เทรลเลอร์ใคร 700 ออกใหม่เลยใช่ไหม ฮะ ยังไม่ซื้อบ่
ตอนนี้อยู่ท่าเรืออยู่ ท่าเรือญี่ปุ่น
เทรลเลอร์มาตอนเกี่ยวพอดีครับ ปวดหัวเลยได้ปะ อู้ เกือบล้ม
ทะเลาะกันเรื่องแค่นั้น
ใช่
ก็ได้พอจะได้คลิปไป
นั่นแหละ ทำทำไป
ฮะ ฮะ
ยางที่เขาขาย
ขายว่ะ เอาไปยัง
อี เอามาใช้จริงเหรอ
กองเต็มอยู่
เออ
ลองเบิ่งสภาพยาง แต่ว่ามัน ไปก็ใส่ด้วยนี่
ถ้าเอาไปวิ่งไกลๆ ไม่ปลอดภัยหรอก
โอ้ วิ่ง 200 โลข่อยยังแล่นได้จังซี่ อันนี้ระเบิด ระเบิดเกือบระเบิดเลย
มันไม่เสียดายหรอ
คือระเบิดเวลาเลยแหละ ไปกันตุ้ม
มันเศร้าเนาะ
มันกระทบ
กระทบใครเอ้ย
มากเดียว มากเดียว มันมากเดียว นี่เขาก็ไปเสียนอนกรีดยางกันต่อดู
ไม่ตกหรอก นี่ครับ แม็คคันเร่งจม มาถึงกลางเสี่ยเบียร์เลยครับ จะมารับจ้างขับรถเกี่ยวเสี่ยเบียร์
ขับไงรถเกี่ยว
ครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ